หลังจากที่เราได้รู้ถึงเรื่องราวในอดีตของเหล่าราชากันเกือบทุกคนแล้ว คราวนี้ก็มาถึงขวัญใจของคนดูอย่างริต้ากันบ้าง ซึ่งเธอเองก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบของเหตุการณ์การลงทัณฑ์ของพระเจ้าเช่นกัน คดีที่มีชื่อว่าตาช่างที่หายไปก็คือคดีแรกที่ริต้าได้ทำการตัดสิน คนร้ายในคดีนี้ก็คือชีรอนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าได้ทำการลอบสังหารคาราส ราชา และหัวหน้าผู้พิพากษาแห่งก๊กคันคนก่อน แต่ความจริงแล้วนี่คือแผนการของคาราส เพราะเธอรู้ตัวผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์การลงทัณฑ์ของพระเจ้า แต่มันเป็นคดีที่ไม่สามารถเอามาตัดสินบนศาลได้ คาราสจึงได้ตัดสินใจสละราชบัลลังก์เพื่อไปทำการคุมขังผู้ที่อยู่เบื้องหลังคนนั้น และคาราสก็ได้แกล้งทำเป็นถูกสามีของเธอ ชีรอนลอบสังหารด้วยพิษปริศนา ซึ่งทั้งคู่ก็ได้เก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ จนกว่าวันที่ริต้าจะได้รู้ที่มาที่ไปของพิษชนิดนี้ และจากการวิเคราะห์ของฮิเมโนะก็ทำให้ได้รู้ว่าพิษปริศนาก็เป็นชนิดเดียวกับก็อสกอร์เปียนนั่นเอง เรียกว่าเปิดปมของเรื่องการลงทัณฑ์ของพระเจ้ามาเพิ่มกันอีกแล้วนะครับ อย่างแรกก็คือคาราสยังคงไม่ตาย และเธอก็รู้ตัวจริงของผู้ที่อยู่เบื้องหลังการลงทัณฑ์ของพระเจ้า ซึ่งตอนนี้คาราสก็ยังคงคุมขังผู้อยู่เบื้องหลังคนนั้นอยู่ อย่างที่สองก็คือทำไมคดีนี้ถึงเป็นคดีที่ไม่สามารถเอากฎหมายเข้ามาจัดการได้ แล้วทำไมการตัดสินถึงจะทำให้ก๊กคันไม่เป็นกลางกันล่ะ อย่างที่สามคาเมจิมได้สั่งให้ลูกน้องมาคอยจับตาดูชิรอนที่น่าจะมีข้อมูลของการลงทัณฑ์ของพระเจ้าและจัดการปิดปากเขา หรือว่าเรื่องนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับบักน่ารัก ถ้าให้เดาเรื่องราวในตอนนี้ ผมว่าก็ค่อนข้างยากเลยนะครับ เพราะข้อมูลเองก็ยังคงมีน้อยมาก แต่ถ้าให้เดาคนที่อยู่เบื้องหลังอาจจะยิ่งใหญ่มากจนอยู่เหนือกฎหมายก็ได้ อย่างพ่อของลาเคลส และเขาก็อาจจะแอบร่วมมือกับพวกบักน่ารักแบบลับๆอยู่ ซึ่งในช่วงท้ายชีรอนก็ได้ถูกพิสูจน์ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ และเขาก็ได้ออกเดินทางตามหาคาราสที่ยังคงหายตัวไป ในส่วนความเป็นมาของริต้าก็บอกกันว่าเธอถูกเลือกให้กลายมาเป็นผู้ติดตามของคาราสโดยวัยเพียงแค่ห้าขวบเท่านั้น แต่หลังจากที่เกิดคดีตาช่างที่หายไปก็ทำให้ริต้าต้องกลายมาเป็นราชาและหัวหน้าผู้พิพากษาด้วยวัยเพียงสิบขวบจากความตั้งใจของคาราส และเธอก็ใช้ชีวิตมาด้วยความสงสัยว่าทำไมเธอถึงถูกเลือกให้มาเป็นราชา แต่ในตอนนี้เธอก็ได้เข้าใจแล้วว่าคาราสคิดว่าเธอจะต้องเป็นราชาและผู้พิพากษาที่ดีได้แน่ แต่ส่วนตัวผมเองก็คิดว่าเรื่องตรงนี้เล่าออกมาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็คือ background ของริต้าในตอนเด็กยังคงถูกเล่ามาน้อยเกินไป เช่นทำไมเธอถึงได้กลายมาเป็นผู้ติดตามราชาตั้งแต่วัยห้าขวบและการที่แค่เธอเป็นคนขี้อายแต่ก็ไม่เคยผิดพลาดกับเรื่องที่สำคัญมันยังคงดูไม่ค่อยหนักแน่นกับการเลือกให้เธอขึ้นเป็นราชาสักเท่าไหร่ผมว่าถ้ามีการเล่าเรื่องราวในอดีตให้มากกว่านี้เช่นริต้ามีความสามารถพิเศษหรือจุดเด่นอะไรที่เห็นชัดกันมาตั้งแต่เด็กก็อาจจะพอทำให้เชื่อได้นะครับว่าทำไมริต้าถึงถูกเลือกให้เป็นราชาโดยวัยเพียงแค่สิบขวบเท่านั้นและอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนก็น่าจะสงสัยกันว่าความสัมพันธ์ของคาราส ชีรอน ริต้า และมอร์ฟอเนียเป็นยังไงกันแน่ก็มาลองค่อยๆไล่ดูกันนะครับคาราส ราชา และหัวหน้าผู้พิพากษาแห่งก๊กคัน ชีรอน คือสามีของคาราส และเป็นอดีตหมอ ชีรอน เป็นหมอผู้สูงศักดิ์แห่งอิชาบาน่าได้ตกหลุมรักกับคาราส แห่งก๊กคัน และเขาก็ได้เดินทางมายังก๊กคัน สองคนนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าก็เขียนระบุกันชัดเจนอยู่แล้ว แต่จุดที่น่าสังเกตก็คือ จากจดหมายที่คาราสได้ทิ้งเอาไว้ให้กับริต้า ก็ได้ลงท้ายชื่อของเธอเอาไว้ว่าคาราสเดฮาน ก็จะเห็นได้ว่าเธอมีนามสกุลที่ไม่เหมือนกับริต้า ก็แปลว่าริต้าก็ไม่น่าจะใช่ลูกของเธออย่างนั้นหรือเปล่า หรือก็อาจจะเป็นว่าคานิสกานามสกุลที่ริต้าใช้อยู่ ก็อาจจะเป็นของชีรอน ซึ่งถ้าเป็นแบบหลัง ผมว่าก็ดูแปลกดีนะครับ เพราะถ้าเป็นลูกและได้สืบทอดตำแหน่งต่อ ก็น่าจะใช้นามสกุลเหมือนกัน แล้วมอร์ฟอเนียล่ะ เพราะคาราสเราก็เห็นกันชัดๆว่ามีสีผมที่เหมือนกันกับเธอ แต่ถ้าคาราสเป็นแม่ ก็เท่ากับว่าชีรอนก็ต้องเป็นพ่อ แต่ปฏิกิริยาของริต้าและมอร์ฟอเนียที่มีต่อชีรอน ผมว่ามันก็ดูห่างเหินกันเกินไปหน่อยนะครับ หรืออาจจะบอกว่าที่ทำตัวเฉยๆ เพราะต้องทำตัวเป็นกลางหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกที อีกคนที่ได้มีบทบาทเด่นในตอนนี้ก็คือฮิเมโนะ การที่ริต้าพิสูจน์ได้ว่าการลงทัณฑ์ของพระเจ้าคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์ ก็ทำให้เธอรู้สึกว่ามีเพื่อนที่เห็นด้วยกับแนวคิดของเธอ แม้ฮิเมโนะกับริต้าดูจะไม่ค่อยมีอะไรที่เข้ากันได้สักเท่าไหร่ แต่ทั้งคู่ก็มีอดีตที่คล้ายกันทำให้พวกเธอเข้าใจความรู้สึกเจ็บปวดของกันและกัน จากเหตุการณ์นี้ก็ดูเหมือนว่าสายสัมพันธ์ระหว่างฮิเมโนะกับริต้าก็ได้เริ่มเกิดขึ้นมาแล้ว และของที่ฮิเมโนะเอามาฝากริต้าก็คือจิบิมอฟฟุนแบบพรีเมียม ซึ่งจากคำพูดของริต้ามอฟฟุนรุ่นนี้ก็เป็นสินค้า handmade โดยช่างฝีมือของอิชาบาน่าและก็เป็นรุ่นที่หายากมากทำให้มอฟฟุนรุ่นนี้ขายหมดลงอย่างรวดเร็ว แต่จริงๆริต้าก็มีอยู่ตัวหนึ่งแต่มันเป็นของกลางในคดีที่มีพ่อค้าเอาไปขายปั่นราคาริต้าก็เลยต้องเอามันไปคืนให้กับฮิเมโนะซึ่งเมื่อวานทางบันไดก็ได้มีการเปิดจองจิบิมอฟฟุนแบบพรีเมียมที่ทำรูปร่างและกล่องเหมือนกับในเรื่องเป๊ะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถพูดได้และก็มีเสียงของริต้าที่คุยกับมอฟฟุนอีกด้วยจิบิมอฟฟุนแบบพรีเมียมก็จะมีราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เยน จัดส่งสินค้าในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามร้านประจำกันดูนะครับ ตอนที่ริต้ากำลังดูโฆษณาของมบฟุน เราก็จะเห็นว่าภาพมันไม่ชัด นั่นก็เป็นเพราะก๊กคันมีสภาพอากาศที่ไม่ค่อยดี ขัดขวางการส่งคลื่นสัญญาณ ซึ่งมันก็ส่งผลทำให้บางครั้งการออกอากาศก็มีอาการ delay ทำให้ริต้าดูตอนใหม่ล่าสุดที่ฮิเมโนะเคยเล่าเอาไว้ในตอนที่ สิบเอ็ด ไม่ทันนั่นเอง ถัดมาก็ไม่รู้ว่ามีใครสงสัยเหมือนกับผมไหมนะครับ ที่นักโทษของก๊กคันได้คุยกันว่าที่นี่มีภูตกวาดหิมะอยู่ ตอนแรกผมก็งงว่าทำไมพวกบักน่ารักต้องมากวาดหิมะกันด้วย สรุปก็คือปีศาจในตอนนี้โยเคระจิมเป็นพวกบ้างาน และเขาก็ถูกมอบหมายให้จับตาดูการปล่อยตัวของชีรอน ผู้ที่น่าจะมีข้อมูลเรื่องการลงทัณฑ์ของพระเจ้า และคอยปิดปากเขา ระหว่างที่กำลังคอยแอบดู พอเจอกองหิมะโดยนิสัยบ้างาน ก็เลยกวาดหิมะไปด้วยซะเลย ก็เป็นปีศาจที่ดูงงๆกันดีนะครับ มาถึงเรื่องราวของลาเคลสกันบ้าง ที่บอกกันว่าในช่วงหน้าลาเคลสที่ทำงานอยู่เบื้องหลังมานาน ก็จะเริ่มเคลื่อนไหวกันแล้ว การจับมือของลาเคลสกับบักน่ารักก็จะทำให้เรื่องราวดูใหญ่โตมากยิ่งขึ้น เนื้อหาของการเจรจา ตอนนี้ก็ยังคงไม่ได้มีการเปิดเผย แต่ก็มีหลายคนคาดเดากันว่าลาเคลสน่าจะให้บักนารักเขายึดครองได้ทุกอาณาจักรยกเว้นชูกอดดำ ซึ่งเป้าหมายของลาเคลสที่แรกก็คืออึนโกโซปา ถ้าอ้างอิงจากตอนแรกๆเราก็จะได้เห็นว่าลาเคลสกับยันมะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกันสักเท่าไหร่ในตอนต่อไปบักนารักที่น่าจะได้เจรจาสงบศึกกับลาเคลสได้เข้าโจมตีอึนโกโซปาเบื้องหน้าของยันมะที่กำลังต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศจากพวกบักนารักก็คือไดกอกอดีตวีรบุรุษของบักนารักอะไรจะเกิดขึ้นกับยันมะผู้ที่ถูกไล่ต้อนจากการโจมตีของไดกอกและแผนการสุดเลวร้ายของลาเคลสที่จะเป็นภัยต่อจิคิวคืออะไรในตอนราชาที่หมดทางหนีไฮไลท์ของตอนหน้าก็จะอยู่ที่อึนโกโซปาและยันมะก็จะต้องต่อสู้กับศัตรูที่ดูจะแข็งแกร่งพอตัวเลยทีเดียว นอกจากนี้เราก็ยังจะได้เจอกับการประกอบร่างของชูก๊อตทั้ง สิบสี่ ตัวในชื่อว่า Extreme King Ohger กันด้วย ซึ่งก็มาเป็นรูปแบบชุดจริงไม่ได้เป็น ซี จี ที่น่าสนใจก็คือถ้าสังเกตกันดีๆ Extreme King Ohger จะยังไม่มีมงกุฎก็ชวนสงสัยว่าทำไมถึงยังไม่มีกันล่ะ ผมอ่านหลายๆความเห็นก็มีคนพูดกันว่าอาจจะเป็นเพราะคนขึ้นบังคับยังไม่ครบก็เป็นได้ก็เลยยังไม่ได้กลายเป็นร่างที่สมบูรณ์แต่ในตัวอย่างเราก็จะได้เห็นโอคุวังตะโอเจอร์ขับหุ่นด้วยเรื่องนี้จะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันหรือเปล่าเพราะดูในตัวอย่างก็ไม่เห็น King Ohger Zero เหมือนกันและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก King Ohger ในตอนที่ สิบหก นี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคาราสจะมีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับริต้าและมอร์ฟอเนียกันหรือเปล่า และแผนการเจรจาสงบศึกของลาเคลสคืออะไรกันแน่ ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ